สวัสดีครับวันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะครับกับ Mart Lopburi ตามหาพระบ้าน สวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับทั้งใหม่และเก่ายังไงผมขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและเพื่อไม่พลาด อี พี ต่อไปนะครับพี่ๆวันนี้ก็ห้ามพลาดนะครับพี่ๆถือว่าเป็นอีกหนึ่ง อี พี มีพระเครื่องสวยๆมาฝากนะครับผมพี่ๆท่านใดสนใจพระเครื่องนะครับให้แอดไลน์หรือเพิ่มไลน์เบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง หก ห้า หก นะครับหรือจะโทรสอบถามได้เหมือนเช่นเคยนะครับพระเครื่องจัดส่งไปรษณีย์ฟรีนะครับพี่ๆวันนี้นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับคัดพระเครื่องสวยๆมาฝากพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผมยังไงก็ฝากนะครับพี่ๆรบกวนคอมเมนต์ทักทายกันนะครับมารับชมเป็นกำลังใจนะครับไม่เช่าก็ไม่เป็นไรนะครับพี่ๆมารับชมพูดคุยทักทายกันนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมวันนี้นะครับพี่ๆก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราเริ่มชมองค์แรกของวันนี้กันเลยดีกว่านะครับองค์แรกแนะนำอยากให้เก็บเลยนะครับพี่ๆนานๆจะได้มานะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัวนะครับผมนี่เป็นปีศูนย์ห้าหน้าแก่นิยมนะพี่ๆอยู่ในเลื่อมเก่านะครับผมนี่ถือว่าเป็นรูปหล่อที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับพี่ๆอันนี้นานๆจะมานะครับปกติเราจะได้เป็นหน้าหนุ่มนะครับผมนี่อันนี้สวยมากๆเลยนะครับท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันได้นะครับผมนี่เดิมๆดีนะครับพี่ๆถือว่าเป็นพระยุคแรกของหลวงพ่อขอมแล้วก็เป็นพระปั๊มนะครับผมนี่เดี๋ยวลงกล้องให้ดูนะพี่จมูกหน้าตาสวยเลยนะพี่ๆนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันได้นะครับผมวันนี้นะครับผมก็มารับชมกันนะครับศึกษาพระเครื่องไปด้วยกันนะครับพี่ๆถ้าสนใจองค์ไหนนะครับก็ยินดีแบ่งปันกันไปนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นพระร่วงดอยสุเทพนะพี่หนังสือจมนิยมนะพี่ๆนี่อันนี้สวยแชมป์เลยนะครับท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับหลวงพ่อเกษมปลุกเสกหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะพี่ๆนี่โอ้โหสวยงามมากๆเลยนะครับผิวนี่คือดำประหลอดเดิมๆเลยนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันได้นะครับผมถือว่าเป็นพระเครื่องพิธีใหญ่นะครับปีน่าจะประมาณหนึ่งกว่านะพี่ๆประมาณหนึ่งสี่หนึ่งห้านะครับผมนี่ท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับสภาพสวยเดิมผิวพรรณวันนะคือแบบไม่ได้ใช้นะพี่ๆพระบ้านนี้คือเจ้าของเขาเก็บเก่าของจริงนะครับผมองค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญไต่ฮ่องกงนะครับนี่เป็นหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีปลุกเสกและก็โอ้โหเกจิอีกมากมายนะครับปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับผมนี่ถือว่าเป็นเหรียญสวยจะมีเหรียญเล็กและเหรียญใหญ่นะพี่ๆนี่ดูง่ายมากๆด้านหลังก็จะเป็นภาษาจีนนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับผมนี่สภาพก็น่ารักเลยนะพี่ๆเดิมๆดีนะครับดูตัวตัดเนี่ยครับผมหูปิ้นเลยนะพี่ๆนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับถือว่าเป็นพระเครื่องที่นานๆจะได้มานะพี่ๆอันนี้เป็นพิธีใหญ่นะครับน่าเก็บมากๆนะครับผม แล้วองค์ต่อไปนะครับก็เป็นรูปถ่ายนะครับพี่ๆนี่เป็น เป็นหลวงพ่อเคนนะพี่ๆนี่วัดเขาขั้วอิโต้นะครับพี่ๆหลังก็จะเป็นนกสาลิกาพวกอะไรนะครับผมเลื่อมเดิมเป็นรูปถ่ายหลังตะกรุดนะพี่ๆอันนี้จะไม่ค่อยเจอนะครับส่วนมากเราเจอรูปภาพนะครับอันนี้เป็นหลังตะกรุดเนี่ยอันนี้ดูง่ายมากๆเป็นรูปถ่ายประมาณครึ่งองค์รูปถ่ายรุ่นนี้เขาจะไม่คมชัดอะไรมากนะพี่ๆแต่เราดูฟิล์มดูเลื่อมดู อุปกรณ์ข้างหลังก็ดูง่ายนะครับผมอีกองค์หนึ่งจะเป็นพิมพ์หัวใจนานๆมานะครับแต่ว่ามีรอยน้ำเข้าแบบเหมือนไอเหงื่อนะพี่ๆนี่ไอเหงื่อเข้าแต่ว่าเก่าเดิมๆนะพี่ๆแต่ว่าพลาสติกเขาก็เดิมนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางครับหลักร้อยเบาๆถือว่าเป็นแอคที่หายากนะพี่ๆแล้วก็รูปทรงนี้นานๆจะมานะครับผม องค์ต่อไปนะพี่ๆโอ้โหอันนี้เก่าจริงนะพี่ๆเผื่อพี่ๆท่านใดนะครับเป็นพระประจำวันนะครับเป็นเนื้อปลอดนะครับผมนี่เป็นเนื้อปลอดเก่าเลยนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามไปก็มานะครับเป็นพระประจำวันเก่าๆอันนี้ไม่ทราบที่นะพี่ๆท่านใดรู้ก็ฝากแนะนำดูเนื้อแบบบึกจริงนะพี่ๆเป็นตะกั่วปลอดนะครับพระอาจารย์ที่จะเล่นแร่แปรธาตุสมัยก่อนที่แบบเล่นแร่แปรธาตุพวกปลอดได้ต้องโอ้โหต้องสำเร็จวิชาชั้นสูงเลยนะพี่ๆนี่เล่นแร่แปรธาตุนะครับผมนี่ท่านใดหาอยู่ก็สอบถามกันเข้ามานะครับอันนี้แบบโอ้โหคลาสสิกมากๆเลยนะพี่และที่สำคัญเก่าดูง่ายนะครับผมนี่ท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับถือว่าเป็นพระเล็กขนาดเล็กที่น่าใช้มากๆนะครับผมและได้บ้านเดียวกันมานะครับพี่ๆอันนี้ก็จะเป็นประจำวันนะพี่ๆนี่อันนี้เป็นประจำวันพิมพ์อ่าคล้ายๆอุ้มบาทนะพี่ๆนี่อันนี้เก่ามากๆเลยนะครับเป็นเนื้อดินอันนี้ก็ไม่ทราบที่นะครับท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันมานะครับนี่ขี้ยุงขี้ฝุ่นแบบคักๆเลยนะพี่ๆบางอย่างเราได้มาแบบตามบ้านนะพี่ๆผมก็อดเอามาไม่ได้นะพี่เพราะว่าพี่ๆหลายท่านนะครับชอบแบบว่าแท้เก่าๆไม่ทราบที่ก็เยอะนะพี่ๆคือแบบว่า ใช้พุทธคุณได้เลยนะครับผมนี่แล้วก็คะแนนนะครับนี่คะแนนองค์นี้เป็นหูใบสีนะพี่ๆแล้วว่า เดี๋ยวสักครู่นะครับพอดีองค์เล็กๆจะโฟกัสยากนี่เป็นหูใบสีเนื้อดีมากๆเลยนะพี่ๆเป็นเนื้อโอ้โหเนื้อแก่งมากๆเลยนะครับผมนี่อันนี้ก็ไม่ทราบที่เนี่ยบ้านเดียวกันหมดเลยนะพี่ๆเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะครับนี่เนื้อหาคือแบบสวยงามมากๆเลยนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันได้นะครับผมพระคะแนนเก่าๆนะครับผม องค์ต่อไปก็ได้เสือ เสือจิ๋วนะครับเสือจิ๋วหลวงพ่อเพี้ยนนะครับผมโอ้อันนี้ก็นานๆมานะพี่ๆมีต่อโค้ดนะครับน้ำทองอลามเลยนะครับเป็นเสือจิ๋วหลวงพ่อเพี้ยน อ่าเอาแค่สองร้อยพอนะพี่ๆอันนี้คือมาแบ่งเลยนะครับนี่มีโค้ดตอกวอถอนะครับผมเสือจิ๋วเอาสองร้อยพอนะครับของพวงกุญแจได้นะครับแล้วก็ประสบการณ์เยอะนะครับหลวงพ่อเพี้ยนท่านสร้างเสือเพราะว่าท่านเกิดปีขานนะพี่ๆและองค์ต่อไปนะครับพี่ๆก็จะเป็นแหวนนะครับหลวงพ่อหลินนะครับวัดท่าสมอนะครับสัพยาชัยนาทอันนี้สมบูรณ์โตเรือนเป็นอัมปาก้านะครับมียันใต้ท้องวงอันนี้ลงยาเดิมๆนะครับสีแดงจะพบเจอน้อยนะพี่ๆนี่สวยยาเดิมๆเลยนะครับนี่ ท่านใดหาอยู่ก็สอบถามกันมานะครับถือว่าเป็นพระเครื่องที่น่าเก็บนะครับหลวงพ่อหลิ่นวัดสมอนะครับผมและอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสังคิดโจนะครับผมนี่สองสี่เก้าขวานะพี่ๆกระไหลทองแชมป์เลยนะครับในวัดเขาพระงามจังหวัดลพบุรีนะพี่ๆพิธีปลุกเสกใหญ่นะครับผมนี่อันนี้หายากมากๆนะครับเดี๋ยวลงกล้องให้ดูนี่พี่ๆสวยงามมากๆเลยนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับนี่เหรียญหลวงพ่อสังคิดโจนะครับวัดเขาพระงามจังหวัดลพบุรีนะครับแล้วแล้วก็มีพี่ๆสั่งกันเข้ามาถามกันเข้ามาเยอะนะครับเป็นหลวงตามหาบัววันนี้ได้มาหลายเหรียญนะครับนี่ให้เจ้าของเขาค้นๆมานะครับผมบ้านเดียวบ้านเดียวกับเมื่อวานนะครับเดี๋ยวสักครู่นะพี่ๆจะถ่ายยากนิดนึงนะครับเป็นเหรียญ กระไหลทองน่าจะแจกกรรมการเลยนะครับพี่ๆนี่เหรียญปราบมารเดี๋ยวสักครู่นะครับวันนี้กล้อง ไม่ค่อยโฟกัสนะได้แล้วนะครับพี่ๆเป็นเหรียญชนะมารนะพี่ๆนี่สวยมากๆเลยนะครับหลวงตามหาบัวอันนี้เป็นเหรียญเล่นนะพี่ๆและส่วนมากจะเจอแค่เนื้อลมดำลมน้ำตาลนะพี่ๆอันนี้เป็นกระไหลทองไมคอนทองแบบเหมือนชุบนะครับท่านใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามานะครับแล้วก็ได้เหรียญระฆังนะครับนี่เหรียญระฆังเหรียญระฆังมีโค้ดตอกระฆังนะครับหลวงตามหาบัวนะครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับชนมายุครบแปดรอบอันนี้สวยมากๆเลยนะพี่ๆนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับผมเหรียญสวยดูง่ายมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ได้สมเด็จนะพี่ๆนี่ สมเด็จหลวงตามหาบัวนะพี่ๆสวยเดิมๆเลยนะครับผมนี่วันนี้มีมาหลายชิ้นนะครับท่านที่พลาดเมื่อวานก็ห้ามพลาดวันนี้นะครับพี่ๆด้านหลังก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงตามหาบัวนะพี่ๆสวยสมบูรณ์ไม่มีกระเทาะเลยนะพี่ๆแล้วก็มวลสารคือแบบโอ้โหดีมากเลยนะพี่ๆเนื้อให้เนื้อมวลสารดีมากๆเลยนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับแล้วอันนี้รูปรูปเหมือนตัดชิดไม่ใช่ว่าเป็นเนื้อเงินหรือเปล่าพี่ๆลองดูกันนะครับผมมีโค้ดต่ออันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าครับในอันนี้เป็นปี อันนี้เป็นรุ่นแปดรอบเก้าสิบหกปีนะครับผมเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับผมมีโค้ดตอกตรงนี้ด้วยนะพี่ๆไม่แน่ใจเป็นเนื้อเงินไหมพี่เพราะว่าหนักหน่วงๆอยู่นะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันได้นะครับผมแล้วก็ได้ล็อกเก็ตมานะครับนี่อันนี้ล็อกเก็ตหายากมากๆอ่ารุ่นกู้ชาตินะพี่ๆนี่กฐินเพื่อชาติอ่ะกฐินเพื่อชาตินะครับปีสี่หกวัดป่าบ้านตาดนะพี่ๆนี่สวยเดิมๆเลยนะครับผมเป็นล็อกเก็ตนะครับผมแล้วก็ได้ล็อกเก็ตอันนี้มาก็แปดรอบอายุเก้าสิบหกเหมือนกันนะพี่ๆหลังตะกรุดทองนะพี่ๆนี่สวยงามมากๆเลยนะครับผมเนี่ยท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันมานะครับหลวงตามหาบัวสวยๆเลยนะพี่วันนี้ครับผมและอันนี้ก็ได้อันนี้ถือว่าเป็นเหรียญอันนี้สวยมากๆเลยนะครับพี่มีโค้ดตอกนะครับเป็นเป็นเหรียญหล่อ เป็นเหรียญหล่อนะครับผมนี่สวยงามมากๆเลยนะครับปีห้าสองนะครับท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันมานะครับเดี๋ยวลงกล้องให้ดูหน่อยนะพี่ๆนี่มีโค้ดตอกด้วยนะมีโค้ดตอกมีอะไรนะครับผมนี่ ท่านใดมีมุมมีทางกันก็ ยินดีแบ่งปันกันนะครับผมนี่น่าเก็บมากๆนะครับหลวงตามหาบัวนะครับผมแล้วองค์ต่อไปนะครับพี่ๆวันนี้นี่สวยแชมป์จริงตั้งแต่เคยได้มาเลยนะครับเป็นพระจงอางศึกนะครับหลวงพ่อมุ้ยปลุกเสกหลวงพ่อขอมหลวงพ่อถินโอ้โหเกจิอีกมากมายนะครับพี่ๆองค์นี้เจ้าของเลื่อมไว้อย่างดีนะพี่ๆเลื่อมใช้เลยนะครับผมนี่อันนี้เนื้อออกใบลานดำแล้วก็คือหน้าตาคือสวยนะครับนี่หน้าตาจมูกปากคือสวยมากๆเลยนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางชอบนะครับถือว่าเป็นพระเครื่องพิธีดีนะพี่ๆถือว่าน่าเก็บมากๆเลยนะครับผมและราคาเบาๆนะครับแล้วก็ได้อันนี้นะครับเป็นพระวัดอ่างทองนะพี่ๆเป็นเนื้อมวลสารรุ่นสร้างเขื่อนนะครับวัดชโยนะพี่ๆนี่จะมีหลายพิมพ์นะครับอันนี้เนื้อดีมากเลยนะพี่ๆเป็นพระพุทธพระประธานนะครับผมนี่ ปีสองสี่เก้ากว่านะพี่ๆเอาแค่สามร้อยพอนะสวยมีหน้ามีตานะครับผมท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับเป็นพระวัดอ่างทองนะครับผม แล้ววันนี้ก็ได้ชุดในหลวงมานะพี่ๆนี่ในหลวง ทรงผนวดสองนะพี่ๆปีห้าสิบนะพี่ๆนี่ท่านใดชอบก็ปิดได้เลยนะครับเหรียญละสองร้อยห้าสิบมีมาสองเหรียญเลยนะพี่ๆสวยเดิมๆแล้วก็เป็นพระเครื่องพิธีใหญ่นะพี่ๆนี่น่าเก็บมากๆเลยนะครับอันนี้ตลับเดิมเลยนะพี่ๆสวยปริ้งเลยนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับผม องค์ต่อไปนะครับองค์ต่อไปก็สวยเดิมๆพร้อมตลับเหมือนกันนะครับผมนี่ท่านใดชอบนะครับก็ห้ามพลาดนะครับกับ อี พี นี้นะพี่ๆราคาคือแบบโอ้โห เบาๆเลยนะพี่ๆวันนี้เบาๆเลยนะครับผมแล้วก็ได้พระชัยหลังช้างมานะพี่ๆเดี๋ยวสักครู่นะครับพระชัยหลังช้างหลังพอปลอนะพี่ๆนี่สวยสามเหรียญเลยนะครับเหรียญละสองร้อยห้าสิบนะพี่ๆหลังพอปลอนิยมนะพี่ๆสวยหลวงพ่อฤาษีลิงดำปลุกเสกหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระโอ้โหและเกจิอีกมากมายนะครับถือว่าเป็นพระเครื่องที่น่าเก็บนะครับพระชัยหลังช้างนะครับผมนี่สวยสมบูรณ์ยันห่วงนะพี่ๆนี่ มีมาสามเหรียญเลยนะครับผม ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับผมนี่ สภาพคืออ่ะเดี๋ยวลงกล้องให้ดูนิดนึงดีกว่านะครับพี่ๆลงกล้องให้ดูนิดนึงนะครับผมเนี่ยสวยมีหน้ามีตาชัดเจนนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับพระชัยหลังช้างหลังพอปลอนิยมนะครับผมแล้วก็ได้อันนี้มาอีกสองเหรียญนะครับพระเจ้าตากสินนะครับเดี๋ยวโหอันนี้พิธีใหญ่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีหลวงพ่อแพรหลวงพ่ออุตตมะโหเกจิอีกมากมายนะพี่ๆนี่ปลุกเสกปีสองหนึ่งนะครับผมอันนี้เหรียญละสองร้อยพอนะครับวันนี้แบ่งมาแบ่งเหรียญละสองร้อยพอวันนี้ได้มาอีกสองเหรียญนะครับผมอันนี้คือสวยเดิมๆเลยนะพี่ๆนี่น่าเก็บมากๆถือว่าเป็นพระเครื่องพิธีใหญ่นะครับพระเจ้าตากสินคือผิวไฟส้มแป๊ดเลยนะครับผมนี่ ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับผมยังไงนะครับพี่ๆผมก็ฝากด้วยนะครับกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับพี่ๆก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนับสนุนทุกๆวันแล้วก็มาอุดหนุนกันตลอดนะครับพี่ๆก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับผมก็จะลงคลิปสั้นนะครับพี่ๆ ประมาณหนึ่งทุ่มอ่าประมาณหกโมงนะครับคลิปยาวก็ประมาณหนึ่งทุ่มของทุกๆวันนะครับจะหยุดทุกวันศุกร์นะครับถ้าเกิดไม่มีติดธุระอะไรนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เพื่อไม่พลาดคลิปในวันพรุ่งนี้นะครับพี่ๆแล้วก็ฝากคอมเมนต์ทักทายกันนะครับพี่ๆให้ กำลังใจมารับชมก็กราบสวัสดีขอบคุณทุกท่าน ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ